Doctor Doom สลับร่างกับ Iron Man เหตุการณ์นี้จะเป็น What If นะครับ ซึ่งเรื่องมันจะเล่าถึง Tony Stark ที่ยังอยู่มหาลัย เขามี roommate ที่อยู่ด้วยกันชื่อว่าวิกเตอร์วอนดูม แต่ทั้งสองเนี่ยเหมือนจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ อีกคนก็เล่นไว้ก่อน อีกคนก็เอาจริงเอาจังมากๆ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้สองคนนี้ยังต่อกันติดนั่นคือวิทยาศาสตร์ พวกเขาทั้งคู่ได้เริ่มทำโปรเจกต์ลับๆในมหาลัย ซึ่งถ้าทำเครื่องนี้สำเร็จมันจะทำให้มนุษย์สามารถใช้พลังจิตได้ แล้วโทนี่ก็อาสาเป็นตัวทดลองโปรเจกต์ให้ เพราะเขาเนี่ยอยากได้ความตื่นเต้น อยากให้เลือดสูบฉีดสักหน่อย เขาเชื่อว่าวิกเตอร์จะสร้างเครื่องทำให้คนสามารถใช้พลังจิตได้จริง ๆ แต่ความจริงคือวิกเตอร์ได้สร้างเครื่องที่ใช้สลับจิตใจมาแทน เขาเพียงแค่หลอกใช้โทนี่และต้องการเงินของโทนี่เท่านั้น เพื่อที่เขาจะได้สร้างเครื่องนี้ได้ โทนี่เนี่ยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ซึ่งพอมารู้เนี่ยก็สายไปซะแล้ว พอวิกเตอร์ได้เดินเครื่องไป ร่างกายของทั้งสองก็สลับกัน แต่ทีเด็ดก็คือเครื่องนี้เนี่ยคนที่โดนลบความจำมีแค่ฝั่งโทนี่เท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยจิตใจเขาย้ายไปอยู่ในร่างของวิกเตอร์ไปแล้ว ซึ่งทำให้โทนี่ในร่างของวิกเตอร์ก็งุนงงว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ ส่วนทางวิกเตอร์ในร่างโทนี่ตอนนี้เขายึดร่างของโทนี่เรียบร้อยทำให้เขาใช้ร่างโทนี่ทำสิ่งที่เขาอยากทำโดยไม่ต้องนึกถึงเรื่องเงินเลย เมื่อเขาได้คุมบริษัทของพ่อโทนี่แบบเต็มๆ เขาได้ใช้อำนาจทั้งทางฝั่งเงินตราและการขู่เข็ญให้เป็นประโยชน์ถึงที่สุด จนเขาทำให้บริษัท Stark Industries เนี่ยขึ้นมาเป็นบริษัทแนวหน้าได้สำเร็จ แต่ก็มาเจอกับก้างขวางคออันใหม่ที่คราวนี้มันย้อนกลับมาเล่นวิกเตอร์ในร่างโทนี่ซะเอง นั่นคือโทนี่ในร่างวิกเตอร์ เมื่อเรื่องที่วิกเตอร์สร้างโปรเจกต์ลับๆในมหาลัยมันแดงขึ้นมา ตัวเขาเนี่ยถูกส่งกลับประเทศบ้านเกิดแบบงงๆ เขาไม่รู้ตัวเองเลยว่าเขาคือ Tony Stark เพราะถูกลบความทรงจำไปแล้ว ต้องอยู่กับความจนติดเหล้า แต่เมื่อเขาคิดได้เขาเอาชนะปีศาจในตัวได้สำเร็จ โทนี่ในร่างวิกเตอร์ก็ได้ร่ำเรียนใหม่อีกครั้ง และเขาก็ทำสำเร็จด้วย และต่อมาก็ได้สร้าง doomindustries ขึ้นมา ซึ่งบริษัทนี้สามารถทำให้ประเทศบ้านเกิดของวิกเตอร์กอบโกยรายได้มากมาย เพราะว่าโทนี่ในร่างวิกเตอร์เขาได้ทำเกี่ยวกับพลังงานบริสุทธิ์นั่นคือเตาปฏิกรณ์อาร์ค เมื่อวิกเตอร์ในร่างโทนี่ได้ข่าวเขาฉุนจะจัด แล้วก็ได้ใส่ชุด ironman สีเขียวเงินออกไปประเทศบ้านเกิดของตัวเอง เพื่อไปขโมยงานของโทนี่จะได้ไม่มีคู่แข่งอีก แต่ตอนที่เขากำลังจะขโมยสำเร็จก็โดนโทนี่ใส่ชุด doctordoom สีแดงทองมาสู้ด้วยซะก่อน ซึ่งชุด doctordoom ชุดนี้มันถูกทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือและกอบกู้ไม่ได้เอาไว้สู้ เมื่อเจอกับหุ่นรบของวิกเตอร์โทนี่ก็สู้ไม่ได้ แต่เขายังมีทีเด็ดอยู่ โดยวิทยาการชุดของเขาชุดมันมีพลังในการเคลื่อนย้ายสิ่งของโดยใช้แม่เหล็กอยู่ เขาได้ใช้มันสู้กับ ironman ได้แบบสูสีกันเลย แต่ก็ยังแพ้ลำแสงที่หน้าอกของวิกเตอร์อยู่ดี จนกระทั่งโทนี่มาคิดได้ว่าชุดเกราะของวิกเตอร์มันน่าจะต้องมีการสั่งการอะไรสักอย่างกับส่วนหัวแน่ๆ ถ้าเขาหาสัญญาณนั้นเจอก็อาจจะทำให้ชุดเกราะมันหยุดการทำงานได้ แต่ก่อนที่วิกเตอร์จะปิดฉากโทนี่เนี่ย โทนี่ก็เจอสัญญาณพอดี และโทนี่ก็ใช้สัญญาณนั้นทำให้ชุดเกราะของวิกเตอร์หยุดทำงาน ซึ่งก่อนที่วิกเตอร์จะถูกจับเขาก็ได้งัดไม้เด็ดขึ้นมา นั่นก็คือบอกความจริงเรื่องที่ร่างของทั้งสองเนี่ยสลับกันให้โทนี่ฟัง และมีข้อเสนอว่าเขาจะคืนร่างให้ถ้ายอมปล่อยวิกเตอร์ไป แต่โทนี่เนี่ยไม่เชื่อ ใครจะไปอยากเป็น Tony Stark ที่กระหายอำนาจ มีทั้งความโลภความโหดร้ายกัน เพราะว่าตอนนี้เขาคือ doctordoom ผู้มีเกียรติไปแล้ว